แล้วแคมด้วยแคม
ขนมครกในกระทะเฮ้ยเท่ว่ะ
โอ้โหโอ้โห ฟอนเรียงไว้เหรอเหรอลูก อืม พี่โช โชครับ
เบา
โชครับ ยิ้มหวาน ไหนยิ้มหวานหน่อย โถหน้าไม่เคยเลยลูก ยิ้มหวานหน่อย
เอ้า ปอดเอาไอ้โตเกียวมาให้ ลูกกับน้องกินดิ
ยิ้มหวานยัง
เรื่องรถอยู่
โอ้
ซีเรียสเครียดจัดเลยไปไหน
โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
จริงจังกับชีวิตแล้วแหละมึง เฮ้ยการเป็นเมตภาพมาเกิด ยังไงยังไง
เออยังไงล่ะยังไง
ยังไงยังไง one two three four five six
ย่าดูโทรศัพท์ปู่ แล้วก็ไอ้นั่นก็ถอดได้แล้วมั้งไอ้บลูทูธอ่ะ
แหม กูโทรไปตั้งนานจนกูกลับมาบ้านแล้วจ้ะ ดี
ขายคันเท่าไหร่คะ ขายคันละเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ขายไหม ขายไหมคะ มดเหรอ โอ้ยอย่าไปจับมันสิ
ตีมันเลย
ไปยี่มันยี่มันเลยเออ
ๆอุ้ย
โอ้โหโอ้โหพอแล้วพอแล้วลูกนานรถขยับเลย
ก็ไอ้พัดลมสีดำไอ้สีดำอ่ะไม่ได้ชาร์จนี่แล้วย่าบอกชาร์จแล้ว
ชาร์จแล้วเหอะ
โอ้โหเลี้ยงไว้
ชาร์จอะไรเมื่อกี้ปู่เข้าไปเปิดแป๊บเดียวก็
โอ้มันเสื่อมแล้วไหมปู่ เอาอะไรนะ โทรศัพท์
บอกให้เช็คโทรศัพท์มันแบตเท่าไหร่
97
ฮะ
บึนบึนอ้าวไปไหนล่ะครับ ยิ้มหวานยังครับ หนูดูอะไรลูก เอามาดูน้องมาดูน้องทางนี้ น้องยิ้มหวาน
เอ อจะเป็นอย่างมึง
น้องจ๋ายิ้มหวานหน่อยจ้า
เที่ยวใหม่นะ
ขายอะไรคะ
เที่ยวโรงงาน แล้วก็
โนโน ครับ เอาให้พี่โชว์ด้วยให้พี่โชว์ด้วยให้พี่โชว์ด้วยค่ะเอาให้พี่โชว์ด้วยแบ่งกันลูก ขวัญจ๋า นั่นนั่นเห็นไหม
เออร่างใหม่มันข้างล่าง
เอาใหม่เลยเอามาเรียงใหม่นู่นน่ะเก็บมา
อันนี้กินไม่หมด
เก็บมาเก็บมา
ดูแปลงร่างไปน่ะ
ที่เป็นแบนๆอ่ะ ออกมาจะไม่ใช่
เออ ก็ต้องมาเล่นใกล้ๆกันด้วย
ไหนอะไรเงี้ย
อืม
เออนั้นเป็นของใคร
อืม
ก่อน
คลิปอยู่
เอาเร็วเต้ เอาวะ
อยากให้พี่เหมียว
ไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้ไม่มีพริกไทยอันนี้มันเด็กกินไม่ได้
ของกินมาก็สบายใจ
เอาแต่
โอ้โห
แบ่งคนละครึ่งไหมหรือคนละอันเลยอะคนละอันไปเลย
เอาไปเนี่ยไหม
เอามาเอาพี่ไปเลย
เหมือนกันเหมือนกันลูกคนละชิ้นนั่นแหละถูกแล้ว ระวังระวังร่วง เดี๋ยวปากจะร่วง
ชน